ไม่เคยจะงอแงให้เธอเอาใจ ไม่เคยจะกวนใจให้เธอรำคาญ ไม่ว่าเรื่องใดเข้าใจทุกอย่าง แต่ยังไม่พอ อาจไม่ใช่คนที่เธอตรงใจ และไม่ใช่ในแบบใครที่เธอต้องการและแม้ว่าฉันจะทำเพื่อเธอทุกอย่าง ก็ยังไม่พอ
รู้ ว่าเธอน่ะมองว่าฉันไม่ใช่ แต่เธอก็คงไม่รู้ใช่ไหม ว่าคนนี้จะดูแลและจะรักเธอได้มากกว่าใคร
เธอจะเสียดา
ที่เธอน่ะมองข้ามฉัน
ย เสียดา
ที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์นั้น
ย ไม่เคยมองไม่เคยเห็นว่าคนนี้ รักและดีกับเธอแค่ไหน
เธอจะเสียดา
เมื่อไรที่เธอได้รู้
ย ว่าเธอพลาดอะไรไป
ไม่มีฉันวันไหนเธอจะรู้สึก
Every time ก็ไม่เคยสนใจ กว่าจะรู้กว่าจะรักก็มาตอนที่สายไป ในวันที่ไม่เหลือใคร อย่ามาบอกว่าเธอเสียดาย
เย้
โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าชมพู่ป้าทับทิม
ค่ะ
ชมพู่นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วป้าทับทิม
ทับทิมค่ะ
โอ้โห เพลงเพราะมากเลย เป็นซิงเกิลแรกของตัวเอง
ใช่ค่ะขอบพระคุณมาก
แต่ก่อน โอ้โห เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมก่อน เผื่อคนจำไม่ได้ วันนี้สวยมากนะคะ
ค่ะ <laughs>
ป้าชมพู่และป้าทับทิมคุณผู้ชมคงจะจำได้ใช่ไหมคะว่านี่ค่ะ สร้างปรากฏการณ์มาแล้วจาก ไทยแลนด์ ก็อต ทาเล้นท์ ซีซั่นที่ 4
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
ใช่ค่ะ
นะคะ โอ้โห ถล่มทลายมาก มาตอนแรกเพลงแรกดูโอ
ค่ะ
อะไรนะนิวจิ๋วดิบมาก
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรแค่นั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ
ค่ะ
แต่ว่าได้ใจเต็มๆ
ค่ะ
<laughs> คนดูเยอะมากเป็นล้านน่ะ
ค่ะ
แล้วพอ semi-final
ค่ะ
ก็เลิศอีก ชุดอะไรคะ
ก็เริ่มด้วยพี่นิวพี่จิ๋ว แล้วก็ตามด้วยพี่ใหม่กับพี่ตินา
โอ้โห
หลายครั้งที่ใจต้องเจ็บ เจอคำไม่จริง เคยโดนทอดทิ้งด้วยคำที่หลอกลวง
อย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนา
อย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน อย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนั้นอย่างนี้แล้วก็รู้แล้ว
ก็แต่งตัว
อะไรนะ เป็นดีว่าเลย
<laughs> นิดนึง
<laughs> โอ้ถ้ามีแส้ฟาดได้นะโอ้โหสุดฤทธิ์แล้วมารอบ final นี่ก็โอ้โหสร้างเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ค่ะ
มาเป็นเลดี้กาก้าคนไหนเป็นเลดี้กาก้าคะ
นี่ค่ะเป็นเลดี้กาก้า
บิยอนเซ่ล่ะคะ นี่นะคะโอ้โห
แต่ก่อนบิยอนเซ่เป็น
เหาะ ฮะ
นางเงือกก่อนค่ะ
เป็นนางเงือกก่อน
อ๋อใช่ใช่ใช่ Little Mermaid นะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โหนสลิงอะไรต่ออะไรมา
คนนี้
ค่ะนี่ค่ะโหน
ตอนนั้นไม่กลัว
โหน
สลิงมา
ตายไม่กลัวหล่นไม่กลัวอะไรเลยเหรอคะอะไรคะอะไรดนใจคะ
ก็คือเราคิดว่ามันเป็นครั้งเดียวในชีวิตนะคะที่จะบนเวทีนั้นแล้วก็
อ๋อ สุดฤทธิ์สุดเดชเลย
ใช่ค่ะต้องเต็มที่ค่ะ
โอ้โห ค่ะแล้วก็ติด1ใน12คนสุดท้ายเดี๋ยวกันถามเรื่องเสื้อผ้าก่อนอันนี้ใครออกแบบให้คะ
ทางค่ายค่ะ
ค่ะทาง DC Telo Music
เขา
ถ่ายทำให้ค่ะ
ตีโจทย์ยังไงถึงเป็นชุดนี้คะสองป้า
ก็คือเขาก็ให้เราไปคุยอะค่ะแล้วก็แต่ออกมาเป็นอย่างเงี้ยคือเราก็ชอบมากเพราะว่าเฮ้ยเขารู้ได้ไงว่าเราชอบสีม่วง
อ๋อ ค่ะ อ่า อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วป้าทับทิมล่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะก็คือทับทิมก็จะเป็นสีออกสดสดใส
ชอบสีแดง อ๋อแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
รองเท้าเหมือนบูทนะกึ่ง
รองเท้
ค่ะเหมือนบู
บูท
านี่ก็เป็นบูท
ทค่ะ ค่ะ
ถ้ามีถูมือให้สว่างใส่ถุงมือนะแปลงร่างเลย
ใส่ค่ะใส่ใส่
เขาก็แบบเป็นคอนเซปต์เหมือนเป็นชุดขี่ม้าค่ะ
อ๋อนี่พยายามเลียนแบบนะคะคือถ้าป้าคนไหนหกล้มนี่เสียบนะ
เหมือนแบบเป็นสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงค่ะ
นี่
นี่ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยค่ะ
ปักหลักแน่นแล้วค่ะ
งั้นรับอีกคนหนึ่งไหมคะ
ค่ะ
รับ3คนได้ไหม
ก็ดีนะคะเกิร์ลกรุ๊ป
ว้าโอเคเลยนะคะโอ้เดี๋ยวกลับมาที่เพลงใหม่โอ้เมื่อกี้นี้เพลงนี่ซิงเกิลอันนี้คือเขาหาบุคลิกเราเลยใช่ไหมเป็นออก
ใช่ค่ะ
R&B อะไรโ
ค่ะ
ค่ะ
ซโซนิดๆไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออทำไมถึงเพลงแรกเราเปิดตัวด้วยเพลงนี้ล่ะ
เท่าที่ได้คุยกับพี่โปรดิวเซอร์ค่ะพี่แทน
ค่ะ พี่แทนลิปตา
วงลิปตาเหมือนกับเราเป็นรุ่นใหญ่อะค่ะ
ค่ะใหญ่ที่ไหนแล้วอายุเท่าไหร่คะ
แล้วก็ 55แล้วค่ะใหญ่มากค่ะใหญ่มาก
เอา เมื่อกี้แอบถามป้าทับทิมป้าทับทิมบอก
50
อ้าวไม่ใช่20หรอ
อันนี้ 55ฝากไว้ที่บ้าน
เออ55 50
55 ค่ะ
50 ค่ะ
โอ้โหแต่ดูแล้วหัวใจเรานะไม่เคยแก่
ค่ะ
ใช่ไหม
อายุไม่เกี่ยง
ไม่เกี่ยงนะ
ค่ะ
ค่ะไม่เกี่ยง
เออแทนเขาก็มองรุ่นนี้อย่างนี้
คือมองว่า อาจจะเป็นรุ่นใหญ่ผ่านประสบการณ์มาเยอะเพราะฉะนั้นแนวดนตรีก็จะมีผสมโซล
ค่ะ
ย้อนยุคนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่เนื้อเพลงค่ะ
ค่ะ
มันโดนนะคะมัน
ค่ะ
แสบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
คือประมาณว่าความหมายยังไงนะคะ
ค่ะ ก็
ถ้าเราดีเขาเต็มที่แล้ว
เป็นเพลงที่สำหรับ คนที่คนนี้ถูกมองข้ามเราก็เป็นกระบอกเสียงให้กับ
อ่า ค่ะ
ทุกคน
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งตัวเราเองด้วย
คือเหมือนว่าเราทำดีแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วเขามองไม่เห็นเรา
ก็อย่ามาเสียดายนะ
เออถ้าเราแหมจะกลับมาเอาไหม
คิวยาว
ต่อคิวยาวค่ะ
ว้า วไม่แคร์สื่อด้วย <laughs> แล้วแบบคิวอีก
รับบัตรคิวก่อน ตอนนี้ประมาณ 120
โอ้ 120นะโหกว่าจะมาไม่60 หรอคะอายุ <laughs> ค่ะมี
นานนิดนึง ใช่ค่ะ
ค่ะ
ท่าไหมทำท่าไหมอย่ามาเสียดายฉันนะ
อ่
มา
เอ้ย
า
เสียดาย
<laughs> <chuckles>
ค่ะ
ก็ถูกใจเนาะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าไอ้ 3-4 วันแรกนี่เป็นแสนๆวิวเลยเหรอคนที่ดูใน MV อะค่ะ
ตอนนี้ประมาณแสนกว่าวิวแล้วค่ะตอนที่เพิ่งเปิดใหม่ๆนะคะ 3-4 วันแรกเนี่ยค่ะก็ได้เป็นแสนวิวก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่
เออ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ส่งกำลังใจมาให้ป้าทั้งสองอะค่ะ
อืม
<chuckles> แล้วก็ยังจำพวกเราได้
จำได้สิไม่มีใครเหมือนแล้วค่ะ
ค่ะ
<laughs> คู่ดูโอแล้ว MV ก็มีความพิเศษนะก็คือมีนักแสดงนักร้องอย่างคุณอะไรนะกาละแม
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับเกียรติจากพี่ๆทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามาแบบว่าตัดสายสะดือให้สองป้า <laughs>
ค่ะ อาๆๆ อ๋อคนที่เป็นอะไรนะกรรมการ commentator ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะได้พี่
ค่ะ
เออ
กะละแมพี่เบนพี่เมย่า
โอ้โฮอย่างงั้นเรียกพี่หมดเลย <laughs>
เป็นแล้วก็พี่ๆเน็ตไอดอลทุกท่าน
เราเป็น
นอกจากเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วนะคะแล้วตอนนี้เห็นว่าทำรายการผ่านยูทูบผ่านช่องทางหลายๆช่องทางเลยมี
ค่ะ ค่ะ
channel ของตัวเองด้วยยังไงคะต้องเข้าไปที่ไหนยังไงพูดดูแล้วสนุกมากนะบอกคุณผู้ชมหน่อย
ค่ะ ก็ ค่ะก็จะเป็นช่อง ทูป้าวาไรตี้นะคะเลข2 แล้วก็
ค่ะ
PA แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ VARIETY ค่ะทูป้าวาไรตี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราแบบตั้งใจทำขึ้นมานะคะเพราะว่า
วาไรตี ค่ะ อืม
คือเราเนี่ยก็อีกในมุมหนึ่งของการเป็นนักร้องนะคะเราก็จะเป็นโค้ชป้าชมพู่โค้ชป้าทับทิมซึ่งทำเกี่ยวกับการให้
ค่ะ อ๋อ
ความรู้แล้วก็อบรมเป็นวิทยากรเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตเชิงบวกโดยใช้ทักษะการโค้ชนะคะ
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเรานำเรื่องของทักษะอันนี้มาปรับให้เป็นวิธีการใช้ชีวิตแบบง่ายๆก็เลยทำเป็นเรื่องราวแบบสั้นๆขำๆขึ้นมาประมาณ1นาที2นาที
ค่ะ เออ ค่ะ
นะคะแล้วก็ เพื่อให้คนเนี่ยได้เข้าถึงในเรื่องราวพวกนี้แล้วก็มีชีวิตคิดบวกมีความสุขมีพลัง
อา อ๋อเหมือนอย่างสองป้า
ใช่ค่ะ
แสดงว่านอกจากเป็น coaching แล้วให้กับองค์กรให้กับบุคคลต่างๆก็รับงานโชว์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
รับทุกสิ่ง
ร้องเพลง
รับทุกสิ่งอย่างค่ะ
อย่าง
อ้าวป้าแล้วขนมร้านขนมร้านเบเก
ขนม
ก็ทำค่ะ
อรี่
ก็ทำค่ะ
ร้านกาแฟก็ยังทำอยู่
มีบราวนี่มีบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ชีสพาย
อะไรนะอะไรเบรกแตกอะไร
ซีเรียลเบรก
ซีเรียลเบรกแตก
โอ้
แตก
ค่ะ
ไอ้นี่เป็นยังไงเขาดังมากนะเนี่ย
คือแบบว่าทานแล้วแบบว่าหยุดไม่อยู่อะค่ะ
ยังไงคะ แตกในปาก <chuckles> ถึงว่าเนี่ยหุ่นเป็นอย่างนี้ <laughs> นี่พี่สาวเขาสกัดดาวรุ่งเห็นป่ะเออ
เราก็คิดไป
ไม่ทันแล้ว
เออ
เธอชิมแล้วเธอชิม
แต่สวยแต่สวยดูอวบอิ่มดี
ค่ะ ค่ะ
ดูมีราศีอะค่ะ
น่ากอด อา
ขอบคุณค่ะ
ชิมต่อไป <laughs>
<laughs> ชิมตลอดนี่เขาก็กินไป
เออโอ้ทำหลายอย่างมากแล้วจริงๆแล้วคุณผู้ชมเนี่ยก่อนที่จะมาประกวด
ค่ะ
ไทยแลนด์ ก็อต ทาเล้นท์ นี่ก็มีอาชีพเป็นหลักแหล่งอันนี้ก็เป็นอดีตพยาบาลเป็นอะไรนะผู้นำเข้าตัวแทนจำหน่ายยาอะไรด้วยนะคะ
ค่ะ ไม่ค่ะก็คือเป็นทำงานอยู่ที่ห้องผ่าตัดแล้วก็ตรวจโรคอุบัติเหตุโรงพยาบาลศิริราชอยู่5 ปี
อา ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วมาอยู่บริษัทยาข้ามชาติก็มาทำในด้าน
อ๋อ ค่ะข้ามชาติด้วย
ข้ามชาติค่ะก็สัญชาติญี่ปุ่น
อ๋อ ทางชาติไทยนี่สมุนไพรแท้ๆ <laughs>
แล้วก็พอออกมาก็มา
เรียนด้วย
เออ
เรียนสมุนไพรด้วยที่กระทรวง
อ๋อ ค่ะโอ้ทำหลายอย่างโอ้เห็นไหมนี่
สาธารณสุข ค่ะ
background ของป้าแรก
เป็นคนชอบเรียนรู้ค่ะเป็นคนชอบเรียนรู้แล้วก็กล้าที่จะก้าวออกมาทำ
ค่ะ ค่ะโอ้นี่แรงบันดาลใจแล้วป้าทับทิมนะ
ค่ะ
ค่ะป้าทับทิมก็ทำทางด้านเป็นผู้บริหารของห้างค้าปลีกอะค่ะ
คะก่อนหน้านี้ อ๋อ อู้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยข้ามชาติอีกไหมคะ
<laughs> ข้ามชาติ
ข้ามชาติอีกด้วยนี่ชาติไหนคะ
<laughs> มีทั้ง ก็ทำขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะก็จะเป็นทั้งที่แมคโครแล้วก็บิ๊กซีแล้วก็เทสโก้โลตัสทั้ง 3แห่งค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้ก็ big name หมดเลยเนาะ
ค่ะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือทำทางด้านสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นทำทางด้านการตลาด
เออ
นั้นเราก็เลยแบบเวลาที่เราทำเรื่องของเนี่ยค่ะขนมหรือเรื่องของการ
เออ
coaching นะคะเราก็จะนำเรื่องของการตลาดเข้ามาใช้เพื่อที่ว่าให้เขาได้ประโยชน์จากการที่เขาได้มาเรียนรู้กับเราหรือเวลาที่เราจัดสัมมนาเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อนี่คือเอาจากประสบการณ์เราด้วยที่เราเรียนรู้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มี entertain ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือสองป้านี่เป็นคนที่สนุกอารมณ์ดีคิดบวกคือทุกอย่างพร้อมแล้วก็ยิ้มตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งค่ะต้องถามไม่ถามไม่ได้ทำไมยังโสดอยู่คะแล้วจะ
เมื่อ
ยังโสดอยู่แล้ว
กี้ที่ตอบมาถูกแล้ว
ว่าไงคะ
อ๋อไม่อยากให้ใครมาแบ่งเงินเราใช้
คือป้างกนี่เองเหรอคะ
คือเราอะเสียดายเราเลยแบบว่า
โอ้
<laughs> ฉันใช้คนเดียวฉันเสียดาย
ฉันใช้คนเดียว
<laughs> อย่ามาใช้ของฉัน
มันคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
จริงๆนิดนึง
หรือว่าไม่มาแล้วไม่มีใครมาแล้วฉันเลยคิดอย่างนี้
อ๋อ ก็ <laughs> คือก็เป็นธรรมดาของที่แบบผู้หญิงอะค่ะเวลาที่เราทำงานในด้านบริหารนะคะ
เออ อืม
ก็คนก็อาจจะแบบว่าอุ๊ยสงสัยจะเอื้อมไม่ถึงเสียดายจัง
อ๋อเป็นดาวดอกฟ้า
เราก็บอกอย่ามาเสียดายมาเถอะ
อ้าว <chuckles>
เขาก็ไม่มา <laughs> เราก็เลยบอกกันก็อย่ามาเสียดายแล้วกันฉันไปละ
โอ้ โอเคอะให้พี่ชมพู่พูดซิในการคิดบวกบางคนที่อาจจะมีชีวิตในการครองโสดและมีความสุขแล้วเราจะบอกเขาไงบางคนก็ไม่สุขนะบอกเมื่อไหร่จะมาสักทีเราจะคิดบวกยังไงดี
คือ ทุกอย่างเนี่ยความสุขมันมาจากตัวเราเอง
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปหาความสุขจากสิ่งอื่นรอบตัวหรือคนอื่นให้หาความสุขภายในตัวเองก่อน
อา ค่ะ อา
มองให้เห็นว่าตัวเองมีคุณค่าแล้วก็มีสิ่งดีๆอะไรในตัวแล้วเอาตรงนั้นเนี่ยออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วชื่นชมตัวเองก่อน
อา
ที่จะแบบไปเรียกร้องหาจากที่อื่นมันจะได้มีความสุขจากตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาคนอื่นเข้ามาเนี่ยเขาก็มาเพราะเขาเห็นคุณค่าของเรา
อ๋อ ค่ะ อืม
ค่ะถ้าเขาไม่เห็นก็เราก็อย่าไปเสียดายเพราะเขาต่างหากที่ต้องมาเสียดายเรา
น่ะเห็นไหมเข้า concept เพลงตลอด <laughs> ขายของ
อา อันนี้มีอยู่ในคลิปด้วยนะคะที่เป็นแบบว่าการชื่นชมตัวเองเพราะมันเป็นศาสตร์หนึ่งของการ
อ๋อ
coaching อะค่ะเพราะว่าคือถ้าเกิดเราแบบชื่นชมตัวเองเราจะมองหาสิ่งดีๆของเรา
ค่ะ อ๋อ
นะคะก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราคิดบวกได้จากภายในด้วย
ดีมากเลย ค่ะใครจะไปเชื่อล่ะคะคุณผู้ชมว่าคนอายุ50มีซิงเกิลแรกในชีวิต
ค่ะ ใช่
นี่ก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ
ยังเซอร์ไพรส์ตัวเอง
เออ
ยังเซอร์ไพรส์ตัวเอง
เลยค่ะตอนถ่าย MV เนี่ย
ตอนถ่าย MV นี่แบบว่ายืนแล้วก็บอกว่านี่ฉันถ่าย MV เหรอ
อา
นี่ฉั
ถ่าย MV เหรอ
เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
อะไรอย่างเงี้ยภาษาวัยรุ่น
อ่ะ โอ้โหวันนี้ได้แรงบันดาลใจเยอะนะอย่างน้อยก็เห็นตัวอย่างที่เนี่ยจับต้องได้จริงๆ
ค่ะ <laughs>
<laughs> แล้วคิดว่าจะมีผลงานให้เห็นต่อเนื่องไปเรื่อยๆรวมถึงการ coaching ปลุกคนขึ้นมาให้มีความกล้าแล้วก็มีแรงบันดาลใจในการทำงานให้ประสบความสำเร็จด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้ฝากผลงานนิดนึงกับคุณผู้ชมค่ะว่าจะติดตามอะไรเราที่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าโอ้โหมีงานหลายอย่างเหลือเกิน
ให้ฝ่ายการตลาดเลยค่ะ
<laughs> นี่เขาแบ่งทีมมาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ขออนุญาตนิดนึงนะคะคือวันที่
เชิญค่ะ
12 มีนาค่ะเราจะจัดเป็นเวิร์กช็อปขึ้นมาที่จะได้พบกับป้าชมพู่ป้าทับทิมนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของการ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
coaching เรื่องของ
อืม
แค่กล้าคิดก็เปลี่ยนชีวิตได้
ค่ะแหมวันนี้เรามีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็เหมือนกับส่งทอดพลังกันได้นะคะมาคิดบวกจริงๆแล้วก็ฝากให้ไปฟังเพลงกันนะคะชื่อเพลงว่าอย่ามาเสียดายนะคะแล้วคุณจะเสียใจฉันไม่แคร์
ค่ะ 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 อย่ามาเสียดาย
<laughs> วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวสอนท่าเต้นหน่อยสิคะที่ไปเรียนมา
ขอบพระคุณมากค่ะ อ๋อห้าเต้นเหรอคะ
ค่ะ เช็คไว้ก่อนนะคะ
เมื่อไรที่เธอได้รู้
<laughs> นี่ป้าจะออกกำลังกายหรืออะไรคะ
ไป
ยังไงคะ
ไม่มีฉันวันไหนเธอจะรู้สึก
ลุกไปเป็น อ๋อค่ะโยกเบาๆค่ะ
ยกขาสูงนิดนึงค่ะ
ยกขาสูงอีกนิดนึง
Every time
อย่าล้มนะคะ
ยก
ก็ไม่เคยสนใจ
เออ
กว่าจะรู้กว่าจะรักก็มาตอนที่สายไป ในวันที่ไม่เหลือใครอย่ามาบอกว่าเธอเสียดาย
You miss me baby.
ฟังเพลงเพราะๆแต่ท้องยังไม่อิ่มอ่ะมันก็ดูจะขาดอะไรไปมาดามของเราก็เลยจัดให้ฝึกทำเค้กแสนอร่อยอ้าวจะพิเศษแค่ไหนอดใจรอสักครู่เดียวครับ